จอเนี่ยค่อนข้างสวยครับ เป็นจอ LCD คุณภาพสูงเลยทีเดียวสำหรับการเล่น Facebook ครับ รุ่นนี้ครับ การ touch อะไรต่างๆครับ ก็สามารถอยาก touch ได้ลื่นๆอย่างนี้ครับนี่ ซึ่งสีสันต่างๆครับ คือสวยอย่างนี้เลยครับนี่ เวลาขยับนี่ก็คือแบบ smooth อย่างนี้เลยนะ แล้วก็คือแบบสกอร์เนี่ยไหลๆเลยครับ <laughs> เล่นแบบชิวๆจัดเลย นี่ครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆอย่างนี้ครับ เก็บ triple kill สบายๆเลยครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ วันนี้ครับผมมีมือถือจาก realme มารีวิวให้กับทุกคนครับ เป็น Realme 10 Pro 5G นั่นเองครับ ก็เป็นมือถือที่ขายดีรุ่นหนึ่งจากทาง realme เลยครับ เพราะเป็นมือถือที่น่าสนใจในเรื่องของสเปค และก็การดีไซน์นั่นเองครับ งั้นมาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาภายในกล่องกันก่อนครับสำหรับอย่างแรกที่เขาให้มาครับ ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานครับ แล้วก็จะให้อะแดปเตอร์ชาร์จ 33 วัตต์มาครับ นี่ แล้วก็แยกสายชาร์จที่เป็น Type C แล้วก็ให้เข็มจิ้มซิมมานั่นเองครับ มาดูที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันเลยสำหรับการดีไซน์ตัวเครื่องครับ รุ่นนี้ดีไซน์ตัวเครื่องมาแบบเหลี่ยมครับ ซึ่งตรงของ layer ของจอตรงนี้ครับ ก็จะเรียบกับขอบเครื่องไปเลยครับ ไม่ได้นูนขึ้นมาเล็กน้อยแต่อย่างใดครับทำให้ดูค่อนข้างบางและเบานั่นเองเนาะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ ตรงที่โมดูลกล้องครับ ก็นูนขึ้นมานิดเดียวครับกับเลนส์กล้อง ซึ่งมันทำให้ดูเรียบๆครับ แล้วก็ดูสวยดูหรูดูเท่ไปทันทีเลยครับ นี่แล้วก็สำหรับฝาหลังนะครับ เวลาเราขยับเนี่ยก็จะมีการเล่นแสงด้วยครับ ซึ่งสีที่ก็มีให้เราเนี่ยก็มีทั้งหมด 3 สีนั่นเองครับสำหรับสีที่ผมถือครับก็จะเป็นสี Dark Matter นั่นเอง และอีกสีนึงครับจะเป็นสี Hyper Space Gold และอีกสีหนึ่งครับก็จะเป็นสี Nebula Blue นั่นเองครับ งั้นเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆกันบ้างครับ ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นถาดซิมนั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นแบบ 2 สล็อตครับ สามารถที่จะเลือกใส่ได้ครับ จะใส่เป็น 2 ซิม หรือว่าเป็น 1 SD card และก็ 1 ซิมนั่นเองครับ มาดูที่ด้านบนครับ ก็จะมีเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นลำโพงมาให้เนาะ ซึ่งรุ่นนี้ครับเป็นลำโพงคู่นั่นเอง ฝั่งนี้ครับก็จะมีเป็นปุ่ม volume ครับ ล่างลงมาครับก็จะเป็นปุ่ม power พร้อมกับปุ่มสแกนลายนิ้วมือนั่นเอง ด้านล่างครับก็จะให้มาเป็นพอร์ตแจ็ค 3.5 มิล ให้ไมโครโฟนมา 1 ตัวครับ แล้วก็เป็นพอร์ต Type C นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ครับลำโพงอีก 1 ตัวครับ หันมาดูที่หน้าจอกันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 6.72 นิ้วครับ ความละเอียด Full HD Plus ในส่วนของอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz ครับสำหรับสเปคภายในตัวเครื่องครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 13 ครับ ครอบทับด้วย Realme UI 4.0 นั่นเอง แล้วก็สำหรับ CPU ครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็น Qualcomm Snapdragon 695 5G ครับสำหรับแรมครับที่ให้มาก็ให้มาถึง 8 เลยครับ และก็สามารถที่จะขยายแรมเพิ่มได้อีก 8 นั่นเองสำหรับ Storage นะครับก็ให้มาถึง 256 กิกเลยครับ รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จ 33 วัตต์ครับ ในส่วนของกล้องครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหน้าครับที่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลครับ และกล้องหลังครับก็ให้มาถึง 2 ตัวครับสำหรับเลนส์หลักครับจะให้ความละเอียดมาที่ 108 ล้านพิกเซลครับ และเพิ่มอีก 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง ในส่วนของราคาครับ รุ่นนี้เนี่ยตอนที่ผมถ่ายรีวิวนะครับ ทาง realme เนี่ยยังไม่มีการเปิดราคาออกมาครับ แต่ถ้ารู้ราคาแล้วเนี่ยจะมาใส่ให้กับทุกคนที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะฮะ มาดูที่การใช้งานกันบ้างครับ อย่างแรกครับเรามาทดสอบกันในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงการใช้งานทั่วไปกันก่อนเลยสำหรับภาพต่างๆนะครับ การแสดงผลถึงจะเป็นจอ LCD ครับ แต่สีสันต่างๆครับก็แสดงออกมาได้สวยจัดๆเลยครับสำหรับการเอาไว้ดูหนังนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยทุกคนลองดูภาพต่างๆครับก็ค่อนข้างมีความอิ่มสีที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ จอเนี่ยค่อนข้างสวยครับ เป็นจอ LCD คุณภาพสูงเลยทีเดียว มาทดสอบกันที่การเล่น Facebook กันบ้างครับสำหรับการเล่น Facebook ครับรุ่นนี้ครับการทัชอะไรต่างๆครับก็สามารถอยากทัชได้ลื่นๆอย่างนี้ครับนี่ถ้าส่วนเราไปเล่นโซเชียลมีเดียครับนี่แบบนี้เนาะคือใช้งานได้ดีเลยแหละนี่สบายครับทำได้สบายเลยสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียซึ่งสีสันต่างๆครับคือสวยอย่างนี้เลยครับนี่เอาไว้เล่น Facebook ครับโอ้โหผ่านเลยสำหรับการเล่น TikTok ครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถโอ้โหเสียงดังกังวานครับสำหรับการเล่น TikTok ครับก็สามารถอยากเล่นได้ลื่นๆแบบนี้เลยครับนี่สีสันต่างๆครับการทัชลื่นๆครับก็สำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียครับการดูหนังฟังเพลงเนี่ยรุ่นนี้ครับทำได้ดีเลยครับมาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างครับสำหรับการเล่นเกมครับ RoV PUBG Free Fire เกมตลาดทั่วไปเนี่ยรุ่นนี้เล่นได้อยู่แล้วนะฮะแต่สำหรับการปรับครับก็สามารถจะปรับได้สูงครับไม่สามารถปรับสุดได้เนาะมาดูที่กราฟิกครับสำหรับ Free Fire นี่นะครับผมก็เปิดไว้สูงหมดเลยครับแต่ผมยังไม่เปิด Ocean เอาไว้นะครับเพราะว่ามันนะครับจะมีอาการหน่วงๆหน่อยๆนะครับถ้าเราเปิดเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่าครับทุกคนสำหรับการเล่น Free Fire ครับทุกคนลองดูกราฟิกแล้วก็ภาพต่างๆครับนี่คือสวยมากครับเวลาขยับนี่ก็คือแบบ smooth อย่างนี้เลยนะ ก็สามารถจะเล่นได้แบบลื่นๆนะสำหรับ Free Fire แล้วก็ในส่วนของ RoV นะครับ งั้นเราไปดูที่เกม RoV กันต่อเลยดีกว่าครับ สำหรับเกม RoV ก็เช่นกันครับ สามารถที่จะปรับได้สูงครับ แต่การแสดงผลเนี่ยสามารถปรับได้เพียงแค่สูงเท่านั้นนะฮะ แล้วก็สามารถจะเปิดเป็นโหมด frame rate สูงได้ด้วยครับ งั้นเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับทุกคนลองดูนะ แล้วก็ frame rate ครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ แล้วก็คือแบบสกอร์เนี่ยไหลๆเลยครับ <laughs> เล่นแบบชิวๆจัดเลย นี่ครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆอย่างนี้ครับ เก็บ triple kill สบายๆเลยครับ โอเคโฟกัสไหมนี่นะครับ สำหรับการเล่น RoV ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ สามารถเล่นได้ลื่นๆเลยครับ และสำหรับการใช้งานอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมค่อนข้างจะชอบในมือถือรุ่นนี้ครับนั่นก็คือการใช้งานหลาย ๆ แอปพร้อมกันครับซึ่งสามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง 3 แอปครับซึ่งสามารถจะใช้เป็นหน้าต่างลอยแบบนี้ได้ด้วยครับนี่เป็นหน้าต่างลอยเราเนี่ยสามารถจะขยับได้นะครับพาไปเก็บตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็สามารถจะเปิดเป็น2หน้าจอขึ้นมาได้อีกครับ อย่างนี้ครับ สามารถจะใช้งาน Facebook ไปด้วยครับด้านบนด้านล่างก็เล่น YouTube ไปได้ด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับก็สามารถจะดู TikTok ไปพร้อมๆกันได้อีกด้วยครับทำให้เราเนี่ยไม่พลาดการติดตามอะไรต่างๆที่เราใช้งานอยู่ที่เราดูอยู่ที่เราสนใจอยู่นั่นเองครับก็รองรับการใช้งานที่หลากหลายดีครับผมค่อนข้างชอบครับสำหรับการใช้งานมือถือรุ่นนี้งั้นเราไปทดสอบกล้องถ่ายรูปกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยครับ
งั้นเรามาดูทีละโหมดเลยครับว่ามีโหมดอะไรมาให้กับเราเล่นบ้างครับสำหรับโหมดแรกครับก็จะเป็นโหมดกลางคืนนั่นเองครับซึ่งโหมดกลางคืนครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยสามารถจะเปิดฟิลเตอร์ได้ซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้ก็ถือว่าพอใช้ครับสำหรับโหมดกลางคืนครับสามารถใช้เป็น Pro Night Space ได้ครับหันมาที่กล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับกล้องหน้าครับเราสามารถใช้ การ retouch ใบหน้าได้ครับแต่ไม่มีฟิลเตอร์มาให้ครับงั้นมาดูที่โหมดถัดไปนั่นก็คือโหมดท้องถนนหรือโหมด street ครับก็สามารถใช้ได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้นสามารถปรับเป็น manual ซึ่งการที่เราปรับเป็น manual ครับเราเนี่ยสามารถจะปรับการละลายฉากหลังการทรงการซูมการโฟกัสปรับเองได้หมดเลยนะครับตรงนี้เราสามารถใช้เป็นฟิลเตอร์ได้ด้วยครับซึ่งฟิลเตอร์ครับเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบครับมันจะเป็นป๊อปยุค 90 นี่เนี่ยได้ feeling ได้รูปภาพ street คลาสสิกคลาสสิกอะไรประมาณนี้ครับงั้นมาดูโหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมดวิดีโอนั่นเองสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด Full HD 30 เฟรมครับนี่คือวิดีโอที่ถ่ายได้ที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรมครับ วิดีโอครับก็จะมีอาการ ยืดๆนิดหนึ่งนะฮะ แต่ skin tone ต่างๆ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยครับ แต่ส่วนเราวางมือถือแล้วก็ถ่ายเนี่ย จะถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีนะ นี่ท้องฟ้าครับ สีสันถือว่า สวยใช้ได้ครับ พอใช้เลย แต่ถ้าใครอยากจะเปิดเป็น 60 เฟรมครับ ความละเอียดจะ drop ลงมาอยู่ที่ 720p นั่นเอง นี่คือวิดีโอที่ถ่ายได้ด้วยความละเอียด HD 60 เฟรมครับ ตัวของวิดีโอครับก็จะมีความ smooth กว่าถ่ายแบบ Full HD 30 เฟรมนะครับ ส่วนตัวครับผมค่อนข้างชอบแบบ HD 60 เฟรมมากกว่าครับ วิดีโอเนี่ยจะมีความนิ่งๆนะ มีความ smooth มีความไหลลื่นใช้ได้เลยครับ นี่ แล้วก็ skin tone ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ความสดใสต่างๆครับ ถือว่าค่อนข้างสวยใช้ได้เลยครับ ตรงนี้ครับเราสามารถใช้ในส่วนของโหมดการโฟกัสครับ เหมือนกับฟิลเตอร์ที่เราเล่นใน TikTok อะครับ และนี่ก็คือวิดีโอแบบโฟกัสครับ กดไปโฟกัสที่ป้ายโลโก้เลยครับ แล้วเวลาเราขยับซ้ายครับ เห็นครับผมว่าโฟกัสเนี่ยก็จะตามไปที่โลโก้ แม้จะอยู่ไกลขนาดไหนครับเขาก็จะซูมไปจนถึงสิ่งที่เราโฟกัสให้ครับ ซึ่งมันเหมือนกับฟิลเตอร์ที่เราเล่นใน TikTok เลยครับ นี่ ขยับซ้ายครับ เห็นยังครับ ขยับขวาครับ แหงนหน้าขึ้นแหงนหน้าลงครับ เดินไปด้านหน้าครับ นี่ครับ วิดีโอก็จะได้ประมาณนี้เลยครับทุกคน แต่ส่วนเป็นใบหน้าคนครับ ก็จะถ่ายออกมาได้ค่อนข้างเท่นะโหมดนี้ ลงมาด้านล่างครับ เราเนี่ยก็เปิดโหมดการกันสั่นพิเศษได้ด้วยครับสำหรับกล้องหลัง แล้วก็หันมาที่กล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับกล้องหน้าครับสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD แล้วก็เมื่อเราเปิดเป็นการกันสั่นพิเศษครับ ความละเอียดก็จะยังอยู่ที่ Full HD เหมือนเดิมครับ นี่คือวิดีโอที่ถ่ายได้ที่ความละเอียด Full HD ครับ แล้วก็เพิ่มเป็นการกันสั่นพิเศษไปด้วยครับ วิดีโอครับก็จะนิ่งแล้วก็มีความ smooth ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ฉากหลังนะครับ skin tone เนี่ยถือว่าความอิ่มสีเนี่ยค่อนข้างสวยนะ มีความอิ่มสีที่ค่อนข้างสดใส แล้วก็ skin tone ของคนครับ ก็มีความขาวอมชมพูให้นะฮะ นี่ค่อนข้างสวยเลยครับ แล้วก็ถ้าเราใช้เป็นการ retouch ใบหน้านะครับ ความละเอียดครับจะ drop ลงมาอยู่ที่ 720p นั่นเอง นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียด HD พร้อมกับเปิดโหมดการกันสั่น ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ่ายขึ้นย้อนแสงครับ ฉากหลังยังเห็นอยู่ความอิ่มสีถือว่าสวยครับ skin tone เนี่ยดีเลยครับ ทั้งถ่ายคนและก็ถ่ายวิดีโอที่มีฉากหลังสวยๆอย่างนี้ครับ ก็สามารถถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดี ใครจะเอาไปถ่ายวิดีโอลง TikTok อะไรต่างๆเนี่ยรุ่นนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ ความนิ่งของวิดีโอครับ นี่ ถือว่านิ่งใช้ได้เลยครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับ โดยกล้องหน้าก็ถือว่ามีมาให้พอใช้ครับ โอเค มาดูกันที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมดรูปถ่ายนั่นเองสำหรับโหมดรูปถ่ายครับ ด้านบนครับสามารถปรับสัดส่วนจับเวลาแล้วก็สามารถเปิดแฟลชเปิด HDR ได้งั้นมาดูที่ฟิลเตอร์และการ retouch กันบ้างครับสำหรับฟิลเตอร์ครับก็มีมาให้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับการถ่ายรูปโดยกล้องหน้า แล้วก็สามารถใช้การ retouch ใบหน้าได้ด้วยครับ งั้นหันไปดูที่กล้องหลังกันบ้างครับสำหรับกล้องหลังครับสามารถจะใช้การ retouch ใบหน้าได้ แล้วก็เปิดฟิลเตอร์ได้ ซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับก็พอๆเลยครับกับกล้องหน้าเหมือนกันเด๊ะแต่จะมีเพิ่มเติมมาให้นั่นก็คือ AI นั่นเองครับ เมื่อเราเปิด AI ทุกคนลองสังเกตไม่ว่าจะเป็นแสงหรือความอิ่มสีครับก็จะมีการปรับให้กับเราเลยครับนี่การปิดแล้วก็เปิดมันมีความแตกต่างกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นฉากหลังแสงอะไรต่างๆ ก็จะปรับให้เหมาะกับสิ่งที่เราถ่ายนั่นเองครับ มาดูที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมด Portrait นั่นเองก็คือการถ่ายภาพบุคคลครับนี่ครับสามารถปรับการละลายฉากหลังได้ครับและสามารถใช้ฟิลเตอร์ได้ซึ่งฟิลเตอร์ที่ผมค่อนข้างชอบครับก็จะเป็นฟิลเตอร์แบบ bokeh ครับการถ่ายภาพบุคคลเอฟเฟกต์อันนี้นะทุกคนนี่ แล้วก็สามารถ retouch ใบหน้าตรงนี้ได้ด้วยครับ หันมาดูกล้องหน้ากันบ้างครับ ตรงนี้ครับเราเนี่ยสามารถใช้ในส่วนการ retouch ใบหน้า ซึ่งสามารถเลือกจุดได้ฟิลเตอร์ครับก็มีมาให้เยอะเลยครับ นี่โอ้โหตาวงตาหวาน นอกจาก skin tone จะหวานให้มาแล้วนะยังมีแบบ ฟิลเตอร์ที่ให้มาหวานเจี๊ยบอีกครับ <laughs> อะไรจะเยอะขนาดนี้เนาะปรับการละลายฉากหลังตรงนี้ได้เลยครับนี่ละลายเยอะละลายน้อยเราก็สามารถที่จะเลือกได้เนาะ มาดูที่โหมดถัดไปครับนั่นคือโหมดความละเอียด 108 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้นครับ นี่คือ โหมดรูปถ่ายที่ความละเอียดปกตินะครับ ไม่ได้เปิดความละเอียดสูงสุดที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ เราซูมได้แค่นี้ครับ นี่นะ แต่ถ้าเป็นรูปที่ถ่ายด้วยความละเอียด 108 ล้านพิกเซลครับ ซูมไปครับ ซูมไปครับ ซูมได้อีกครับ ซูมไปอีกครับ ซูมได้อีกครับ ซูมได้จนถึงขนาดนี้เลยครับ นี่คือโหมดความละเอียด 108 ล้านพิกเซล แล้วก็รายละเอียดต่างๆครับ เราเนี่ยสามารถที่จะอ่านรายละเอียดของป้าย อ่านรายละเอียดตัวลงตัวเลขต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะฮะ ดูครับ เรียวมงเรียวมีนี่อ่านได้หมดเลยนะฮะ ด้านบนตรงนี้ครับก็จะมีโหมดเพิ่มเติม ก็จะมีโหมดภาพยนตร์ โหมดวิดีโอมุมมองคู่ โหมดพาโนรามา โหมด timelapse โหมดภาพถ่ายบุคคล โหมด pro และโหมด slow motion แล้วก็การสแกนข้อความนั่นเองครับ
สำหรับกล้องมือถือรุ่นนี้ครับก็มีโหมดต่างๆมาให้เราเนี่ยใช้งานค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยครับส่วนตัวเนี่ยชอบกล้องหน้าเวลาเซลฟี่ครับคือเซลฟี่ออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหเหล่ท่อเฮ้หล่อเท่ <laughs> จัดไป1ดอกครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone ครับ Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน
เฮ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ
สำรอง
มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย